ริโอ เฟอร์ดินานด์เรียกร้องให้โอเล่ กุนนาร์ โซลชาเพื่อนรักลาออกจากตำแหน่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฟอร์ดี้บอกว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้ของนักเตะปีศาจแดงคือไม่เกรงกลัวโอเล่ กุนนาร์ โซลชา พวกเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้แบบเดียวกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ไลออนกิกส์ เดวิด เบคแฮมเป็นสุดยอดซูเปอร์สตาร์แต่ไม่มีใครไม่วิ่งเต็มที่ถ้าหากทำแบบนั้นพักครึ่งเขาจะเจอแบบนี้จากเฟอร์กี้ไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปใน YouTube วันนี้ครับสนับสนุนคลิป Exclusive โดยวิตามินซีเม็ดฟูเบนซีจากอามาโด โรงเรียนไบลิงกัวหลักสูตร International ที่ดีที่สุดในประเทศไทยสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต เอส บี เอส อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน YouTube นะฮะวันนี้ใน TikTok นะครับก็ทำเรื่องของโอเล่ กุนนาร์ โซชาจริงๆตอนเช้าเนี่ยเล่นเรื่องบาร์เซโลนาไปแล้วผมก็พยายามออกจากแมนยูนะแต่พอมันเจอประเด็นใหญ่เนี่ยก็ อดไม่ได้จริงๆโหวันนี้อยากให้ดูใน YouTube นะครับอ่ะ TikTok วันนี้เป็นเรื่องของโซชาไปพักร้อนพักร้อนนะครับเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยกลับนอร์เวย์อ่ะไปดูได้ใน TikTok ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากช่อง เอ็ม ยู ที วี ไทยเอาไว้ด้วยนะครับก็เป็นเกมคลาสสิกเดี๋ยวจะเอาเกมที่รุดฟานนิสรอยเดวิดเบคแฮมเอริกคันโตนายิงมาให้ดู เอ่อรวบรวมกำลังใจก่อนในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับวันนี้ YouTube ผมบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับริโอ เฟอร์ดินานด์ฮะ พูดดีมากผมฟังกี่รอบผมก็ชอบมากเลยนะฮะ ผมจะแปลให้ได้ฟังกันนะครับริโอครับออกรายการของตัวเองแกก็พูดได้เต็มที่แกเรียกร้องนะฮะมาตอนแรกบอกเรียกร้องให้โอเลกุนนาร์โซชาเพื่อนรักของผมเนี่ย ลาออกจากตำแหน่งก่อนนะครับเฟอร์ดินานด์บอกว่าตอน แรกเนี่ยผมเป็น big fan ของเขาเลยนะเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการรวมพลกลับมา
The start of this season, such hope
ในการทำให้แฟนบอลอยากกลับเข้าสู่สนามโอล
being the main word, but also you was there, the transfer window that we had,
ด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในการดู ฟุตบอล แต่ตอนนี้
the excitement,
ก็ต้องปล่อยมือแล้ว แหละเขาใช้คำว่า
we were all sitting there going, you know what,
ควรปล่อยมือจากคทาอันนี้ได้แล้ว
this is our time now.
ในการที่ทำให้แมนยูต้อง
And
ได้
I have to be honest, Ole
คนที่ใช่ ในการคว้าแชมป์อันนี้คือสิ่ง ที่ริโอ
was brought in to get us to that point.
เรียกร้องก่อนนะครับเขาบอกว่าณตอนนี้คุณควร จะ
And get us to the point of where, listen,
เชิดหน้า แล้วก็เดินออกไปเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดที่ทำกับเชลซีแล้วคุณจะมีงาน
under the previous management uh, eras that we had,
รอรับเต็มไปหมดเหมือนแลมพาร์ดที่มีแต่คนอยาก จะจีบ
he was brought in to kind of fix that and bring us to a place where
นะครับทีนี้ คำพูดอันนี้ สำคัญมากเขาบอกว่า
you get the squad
ปัญหาใหญ่ตอนนี้ของนักเตะ ปีศาจแดงคือขาด
intact, you get the players, and
ความกลัวครับ
to put us in a point where we can challenge for the league.
นี่คือคำพูด ของเฟอร์ดินานด์แกบอกว่า ผม
I sit here now
มองไปที่อ่า ปัจจุบันก็คือสามกุนซืออย่างคนที่พูดก็คือทูเคิลเป๊ป
and I don't
กัวร์ดิโอลา เยอร์เกนคล็อป
I look at our team every week and I'm wondering
เฟอร์ดี้บอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
um,
อาร์เซน เวนเกอร์จอร์จ
I don't see any philosophy or an identity
เกรแฮมนัก เตะทุกคนต้องเต็มที่ถ้าหากไม่เต็ม ที่คุณโดนเล่น
from the Man United way of playing,
แน่นอน เขายกตัวอย่างบอกว่า
whatever that should be from the management.
คุณคิดง่ายๆเดวิดเบคแฮมกับไลออน กิกส์เนี่ยเป็นสุดยอดซูเปอร์ส
Um, I sit here confused with
ตาร์แค่ไหนริโอ เฟอร์ดินานด์ยกตัวอย่างอย่างเดวิดเบคแฮมกับไลออนกิกส์ว่าเขามีความเป็นซูเปอร์สตาร์มากแค่ไหนแต่สองคนนี้จะไม่มีทางวิ่งไม่เต็ม speed ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ sprint เข้าไปกดดันแล้วก็ปล่อยทอดน่องออกมาเพราะว่าพักครึ่งคุณจะเจอเครื่องสังหารที่ชื่อว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถ้าหากคุณวิ่งไม่เต็ม speed คุณไม่ไล่บอลนะ
Keep
ริโอบอกคุณจะเจอเสลดของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเต็มหน้าฮะก็ใช้คำนี้เลยนะครับ ใช้คำว่า phlegm phlegm คือเสลดครับคือเขาเรียกว่าอะไรฮะ พูดใกล้หน้ามากตะคอกใส่หน้าแบบระยะประชิด แล้วคุณจะเจอละอองน้ำลายของเฟอร์กี้เต็มหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์แค่ไหนริโอบอกว่าสิ่งแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่วานบิซาก้า ทุกๆคนกรีนวูดไม่กลัวโซชา วิ่งบอลไล่เสร็จปุ๊บ ฉันคิดจะหยุดก็หยุดเพราะฉันไม่ไม่กลัวโดนเปลี่ยนแล้วฉันเป็นตัวหลัก นี่คือปัญหาใหญ่เบคแคมกับกิ๊กส์ยังไม่กล้าทำแบบนี้ คุณนึกถึงจอร์จเกแฮม คุณนึกถึงอาร์เซนเวนเกอร์ นักเตะมันต้องมีวินัย ปัญหาใหญ่ของแมนยูไนเต็ดก็เลยเกิดขึ้น เพราะว่าขาดความ fear ขาดความกลัวขาดกัดขาดความยำเกรง นี่คือปัญหาล่าสุดของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดแล้วทางฝั่งของริโอก็บอกว่าโซชาควรจะต้องพิจารณาตัวเอง หลังจากนี้ปล่อยมือจากคทาซะ แล้วก็ไปรับงานใหม่ที่มันอาจจะเล็กกว่านี้ และแมนยูไนเต็ดก็จะได้หากุนซือที่ ในการคว้าแชมป์ครั้งต่อไปนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยบอกว่าโอ้แม้ว่าโอเคในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกหรือ เอฟ เอ คัพยังอยู่เนี่ย แต่เขาก็ไม่มั่นใจแล้ว เพราะตอนนี้สูญสิ้นความเชื่อมั่นกันไปหมดแล้ว คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ผมชอบมากกับไอ้คำพูดที่บอกว่า น้ำลายกับฟอง เอ่อพวกเสลดมูลฝอยคุณจะเต็มหน้าไปหมด ถ้าหากว่า คุณไม่วิ่งไล่บอลแม้กระทั่งเบคแคมกับกิ๊กส์ก็โดนมาแล้ว มีเพียงแค่ สี่ คนนะครับที่เฟอร์กี้ไม่เคย hair dryer ใส่ ในสมัยก่อนมีแบร์ร็อบสัน นะครับรอยคีน เอริกคันโตนาและคริสเตียโนโรนัลโด นะครับสี่คนพอสโคเคยโดนครั้งเดียวนะคุณผู้ชมคิดอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะและอย่าลืมย้อนไปดูได้ใน TikTok ทั้ง สอง ช่องทางเลยครับ ขอบคุณครับ